สวัสดี สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ช่อง adiyaontour ครับมาถึงที่ หาดทรายรีครับเพื่อนๆครับ เราเพิ่งเดินทางมาถึงหาดทรายรีเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ หาดทรายรีก็เป็น ชายหาดที่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพร แล้วก็ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ ถ้าพูดถึงชุมพรก็ต้องมาที่หาดทรายรีนะครับ เดี๋ยวช่องเรากำลังพาเพื่อนๆเดิน บริเวณหาดทรายรี แล้วก็บริเวณร้าน ชุมชนร้านโอท็อป ตรงด้านหลังของผมตรงนี้เดี๋ยวผมจะ pan กล้องให้เพื่อนดู สำหรับเพื่อนที่เพิ่งมาใหม่ครับ อย่าลืมฝากกด sub กดแชร์ ต้องกดว่ากด sub ตรงนี้กดแชร์ตรงนี้แล้วก็กดติดตามช่อง adiyaontour ด้วย เดี๋ยววันนี้ช่องจะพาเพื่อนๆ เดินเที่ยวหาดทรายรี จังหวัดชุมพรนะครับ เนี่ยครับ เราเพิ่งเดินทางมาถึงครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปสำรวจด้านใน ตรงตลาด บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นศาลกรมครับศาลกรมหลวงชุมพรตรงนี้ก็เป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพร ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มาที่ชุมพรก็ แนะนำให้มาเที่ยวตรงนี้ด้วย มาเดินเล่นมา พักผ่อน ตรงริมหาดนะครับเพื่อนๆครับริมหาดชายรีครับ หาดทรายรี จังหวัดชุมพร ตลาดวันนี้อาจจะเงียบๆหน่อยเพราะว่า วันนี้มันเป็นวันจันทร์ครับเพื่อนๆครับ ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ก็อาจจะดูเงียบนิดหนึ่ง นี่ครับบริเวณตลาด เนี่ยฮะบริเวณตลาดวันนี้เราพาเพื่อนๆมาเดินที่ หาดทรายรีครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าเสาร์อาทิตย์น่าจะคึกคักกว่านี้นะ แต่วันนี้มันเป็นวันจันทร์ครับอาจจะเงียบนิดนึง นะนักท่องเที่ยวอาจจะบางตานิดนึง เนี่ยครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราอยู่ที่ กรม นะครับศาลกรมหลวงชุมพรแล้วก็บริเวณหาดทรายรีของ อ่า จังหวัดชุมพรนะ เดี๋ยวแพลนกล้องให้เพื่อนดูครับเรือใหญ่ฮะ ตรงนี้ครับ เป็นศาล ศาลกรมหลวงชุมพรครับ แล้วด้านหลังก็จะเป็น ชายหาดครับเป็นหาดทรายรี สถานที่ท่องเที่ยว ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดชุมพร เดี๋ยววันเพื่อนๆพาเพื่อนๆดูร้านขายของที่ระลึกตรงนี้นะครับ ตรงหน้าศาลกรมหลวงชุมพรตรงนี้ว่าขายอะไรบ้าง เนี่ยครับ ก็จะมีร้าน ร้านค้าร้านซูเวเนียร์ขาย อาหารต่างๆ ตรงนี้ครับ ขายดีไหมครับ
ก็ วันธรรมดาเงียบอะค่ะ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็พอมีมั่ง
อ๋อครับเสาร์อาทิตย์จะคึกคักกว่านี้นะ
<chuckles> จ้า
อ๋อวันวันธรรมดาอย่างวันนี้อาจจะเงียบเงียบนิดนึงโอเค ก็ ถ้าขึ้นจุดชมวิวนี้ไปยังไงครับ
นั่นนะคะทางที่ ที่มองเห็นด้านบนนะคะที่มีรถรถจอดเยอะๆค่ะ
อ๋อ อ่าฮะก็ เมื่อกี้ช่องเราเพิ่งมาครั้งแรกครับเพื่อนๆครับที่จังหวัดชุมพร ก็ข้อมูลยังไม่ค่อยมีก็ ต้องถามคุณ คุณป้าใจดีตรงนี้นะครับที่ขาย เสื้อผ้าตรงนี้ร้านซูวิเนียร์ตรงนี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยว ออกมาดูเลือก ซื้อเสื้อนะฮะ ซื้อ
จ้าจ้า
ซื้อแล้วลดลดได้ไหมครับ
ได้จ้า
อ๋อลดได้เออคุณป้าใจดีฮะเดี๋ยวเดี๋ยว ป้าจะลดให้ด้วยเดี๋ยวยังไง ขอเดินดูอีกสักพักเข้าไปเดินด้านในแป๊บหนึ่งขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ เนี่ยเราสอบถามคุณป้าครับ สอบถามคุณป้าร้าน ร้านขายเสื้อผ้าขายของที่ระลึกตรงหน้าศาลกรมหลวงชุมพรตรงนี้ฮะ ก็ บอกว่าเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์จะคึกคักนะครับแต่ว่าวันนี้วันจันทร์อาจจะดูเงียบนิดนึง เดี๋ยวเราจะออกมาเดินดูร้านคุณป้านะครับเรา เดินเข้าไปด้านในก่อน ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ครับก็จะเป็นร้าน คล้ายๆเป็นโอท็อปขายผลิตภัณฑ์พื้นบ้านนะครับขายของที่ระลึก ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวชวนเพื่อนๆขึ้นไปชมด้านในนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้ามาเดินแวะชมร้านที่ระลึกตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะก็จะขาย ของที่ระลึกประเภทเสื้อผ้าต่างๆ หรือไม่ก็เป็น อะไรซุปวิเนียร์ต่างๆเนี่ยฮะ เนี่ยครับเพื่อนๆครับร้านขายของ souvenir ที่
นี่พี่เปลี่ยนให้หนึ่ง
ศาล
นี่
กรมหลวงชุมพรครับ
เล็ก ถุงสองหกหนึ่ง แล้วก็ นี่เอาให้น้องเอาไปกิน แล้ว แล้วก็เนี่ย ลงแค่นี้ อันนี้ยังใช้อันนี้ยังใช้ได้อยู่ ใช้ได้สวยกับปีแกง กับปีแกงมันเป็นเกล็ด
ขออนุญาตดูด้านในหน่อยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆครับมีเสื้อผ้า อ่า souvenir ที่ขายของที่ระลึกให้แก่นักท่องเที่ยวครับเนี่ย เป็นผ้าผ้าบาติกหรือเปล่า อ่า อ่าดูตัวนี้ครับเพื่อนๆนะ ลายนี้สวย
นี่ลงแค่นี้นี่ยี่สิบสี่นะลบออกหนึ่งสองสามเหลือยี่สิบเอ็ด แล้วก็นี่ลงลงจากยี่สิบก็ลบหนึ่งก็เหลือ สิบเก้าไอ้นี่สองโลไม่สองโลเดี๋ยวพี่ทำให้ โอเคนะ
นี่ก็จะเป็นหมวกครับเพื่อนๆ ดูเสื้อผ้าก่อนครับเพื่อนๆครับของที่ระลึกครับ ตรงนี้ครับ
โอน เนี่ยหมีขายอะไรอะ
อ่าลายนี้สวยครับเพื่อนๆ ดูราคานิดนึง สองห้าศูนย์ครับเพื่อนๆตัวนี้
แม่ เออ อ๋อ เออแว่นั่นเคยยังทำได้ยัง แว่ต้อง เออร้อยหกสิบคาดอีร้อยหกสิบตุ้ง เออนี่แว่ แว่ทำร้อยหกสิบตุ้งตั้งแต่ทีนี้ เอ่อทำเพื่อมามั้ง เพื่ออีตักทำสองร้อยก็ได้ทำสองร้อย
สแวบ
เออผิด ทำแบบแบบแบบเดิม
เราเพิ่งออกมาจากร้านขายของที่ระลึกของ
ทำแบบไปเยอรมันนั่นแหละ
อ่า หาดทรายรีที่ร้านที่ตั้งอยู่ที่หน้าหาดทรายรีตรงนี้นะครับที่จังหวัดชุมพรนะครับเมื่อกี้เข้าไปพาเพื่อนไปชม อ่าของที่ระลึกเป็นร้านขายของที่ระลึกอ่าร้านขายซูเวเนียร์ต่างๆที่จังหวัดชุมพรนะฮะ ก็เจ้าของร้านใจดีอนุญาตให้เราเข้าไปถ่ายคลิปได้ก็ต้องขอบคุณร้านตรงนี้นะฮะร้านโอท็อปตรงนี้ ศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ หน้าหาดทรายรีจังหวัดชุมพรครับ นะครับ เนี่ยฮะด้านบนก็จะเป็น อ่า ศาลกรมหลวงชุมพรครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะเดินผ่านเข้าไปยัง ตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ ขออนุญาตเดินแถบตรงนี้ได้ใช่ไหมครับครับขอบคุณครับ ครับ ตรงนี้ด้านหลังครับเพื่อนๆครับเป็นศาล ศาลกรมหลวงชุมพรครับ ที่ เป็นที่เคารพสักการะของ อ่าผู้คนชาวเมืองชุมพร แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่ที่สำคัญ ของจังหวัดชุมพร ถ้ามาชุมพรก็ต้องมาแวะที่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวช่องเราจะ พาเพื่อนๆเดินสำรวจบริเวณ ศาลกรมหลวงชุมพรครับ เนี่ย เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปเดิน ไปเดินชมตรงบริเวณจุดชมวิวครับเพื่อนๆครับ เราอาจจะ สงบนิดนึงนะฮะเพื่อนๆครับเราจะส่งเสียงดังมากไม่ได้เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ เคารพบูชาของผู้คน เราจะ พยายามที่จะไม่ไม่คุยส่งเสียงดังกับเพื่อนๆแต่จะเก็บภาพเก็บบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านครับ ตรงโน้นครับเพื่อนๆครับบริเวณหาดทรายรีครับ ที่อยู่ด้านโน้นครับหาดทรายรี สถานที่ท่องเที่ยวที่ มีชื่อเสียงของจังหวัดชุมพรครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ปืนใหญ่นะครับ ของเสด็จเตี่ยนะฮะ กรมหลวงชุมพรครับ เป็น อนุสาวรีย์ปืนใหญ่ครับหันหน้าออกสู่ชายทะเล ตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ ก็เป็นด้านบนก็เป็นจุดชมวิวด้วยเนี่ยครับ วันนี้ทะเลชุมพรค่อนข้างเงียบสงบแล้วก็ มีลมพัดมาเรื่อยๆอากาศก็เย็นสบายดี แดดอาจจะร้อนนิดนึงแต่ว่าก็มีลมพัดมา ลมลมชายทะเลพัดมาเรื่อยๆชายหาดครับหาดทรายรีครับที่อยู่ด้านล่างเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะพาเพื่อนลงไปเดิน หาดทรายรี นะครับมองเห็นมีเครื่องจักรรถจักรด้วยเพื่อนๆน่ะ เข้าใจว่าอาจจะ ทำ ทำกันแพง สร้างกำแพง กันคลื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจครับด้านด้านล่าง เนี่ยครับเพื่อนครับ เราอยู่บริเวณจุดชมวิวของศาลกรมหลวงชุมพรนะครับ จังหวัดชุมพรครับวันนี้ช่องเรา ก็มีโอกาสทริปดีๆได้มาเดินเที่ยวที่จังหวัดชุมพร ซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสมาถ่ายถ่ายคลิปที่ชุมพร ก็ ข้อมูลอาจจะ ยังมีไม่มากครับสำหรับเที่ยวที่ชุมพรแต่ก็มาแบบ แบบ backpack อะเพื่อนๆนะแบบ ไม่ได้มีข้อมูลเตรียมอะไรมามากมายก็คือ เดินสุ่มมาเป็นแบบ backpack เลย ก็จุดหมายปลายทางของเราก็คือศาลกรมหลวงชุมพรแล้วก็ หาดทรายรี ของชุมพรครับ เนี่ยครับจุดชมวิวครับเพื่อนๆครับ ก็คงจะพาเพื่อนๆเดินอีกสักพักหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะปิดคลิปครับ เอาละครับเพื่อนๆครับก็คงจะเป็นคลิปในช่วงท้ายๆของช่อง adiyaontour นะครับที่พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่บริเวณศาลกรมหลวงชุมพรแล้วก็บริเวณ หาดทรายรีซึ่งเป็นชายหาดที่สวยงามของจังหวัดชุมพรนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมช่อง adiyaontour นะครับก่อนจากอย่าลืมฝากไลค์ฝาก sub ฝากแชร์และกดติดตามช่อง adiyaontour แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ